สวัสดีจ้า ช่องยายนวน นวนยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนจ้ามื้อนี้ยายนวลก็มาอีกแล้วจ้ายายนวลสิพามาเฮ็ดเค้กค่ะมื้อนี้ เค้กที่ยายนวลสิเฮ็ดก็บ่แม่นสูตรของยายนวลเด้อค่ะเด้อยายนวลบ่มีสูตรเค้กของเจ้าของดอกยายนวลก็เบิ่งจาก YouTube นี่แหละจ้าเบิ่งแล้วยายนวลก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งกันเลยจ้าว่าวัตถุดิบมีหยังแหน่หรือว่าส่วนผสมมีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ มีน้ำมันจ้ามีน้ำตาล มีนมสด มีไข่ มีผงวานิลลา มีผงฟู มีผงโกโก้เนาะค่ะเนาะ ก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะจ้าเนาะ เริ่มกันเลยจ้า ไข่4 ฟองเด้อจ้าเด้อไข่ น้ำตาลจ้ะ นมสดจ้ะ น้ำมันจ้ะ ผงฟูค่ะ 10 กรัม เชคแคทวานิลลาจ้ะ ผงวานิลลา คนให้เข้ากันจ้ะ ทยอยใส่จ้ะ จากนั้นก็แบ่งครึ่งเลยจ้ะ ใส่ผงโกโก้ลงไปเลยจ้ะ 2 ช้อนเลยจ้ะ หนึ่ง สอง จากนั้นก็ ได้แล้วจ้ะ จากนั้นก็ทาน้ำมันใส่ถาดด้วยจ้ะเด้อ ป้องกันบ่ให้มันติด ทาทั่วถาดจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มีแป้งก็ บ่มีแป้งแบบนี้ ก็ ใช้มือทาเอาก็ได้เด้อจ้ะเด้อ จากนั้นก็ เอาน้ำมันทานี่เด้อจ้ะ ทาให้ทั่ว ทาให้ทั่วถาดจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ตักไปเลยเนาะค่ะ ใส่ตรงกลางถาดเนี่ยจ้ะ ใส่ทัพพีครึ่ง ใส่ตรงกลางจ้ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด โอ้ยมันสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ออกมาจั่งใดก็ต้องกินเนาะ ออกมางามบ่งามก็ต้องกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้มันกินได้เป็นพอเนาะ ยายนวลก็สิเอาเข้าเตาอบเนาะจ้ะเนาะ จ้ามาแล้ว หลังจากที่ผ่านไป 20 หรือว่า 25 นาทีก็จะออกมา ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็ ผ่านอยู่เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ตัดเรียบร้อยแล้วยายนวลก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วก็จะออกมา มันก็สิคล้ายๆกับ ทางม้าลายเนาะค่ะเนาะ ก็สิหวานหน่อยๆจ้า แล้วก็ หอมหวานมัน เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เท่านี้แหล้วเนาะค่ะเนาะมื้อใหม่จั่งเจอกันอีกเนาะค่ะมื้อนี้ยายนวลก็ สวัสดีจ้า